วันนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดได้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ 2563 ซึ่งเป็นการรายงานผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา ก็อยากจะกราบเรียนว่าถึงแม้เราจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยให้สมาชิกเหลือ6%แต่เราก็ยังสามารถ ปันผลได้6%และเฉลี่ยคือ17%ซึ่งกำไรสุทธิทั้งหมด 1,200 กว่าล้านเศษ ในตรงนี้ก็เกิดจากการที่สมาชิกเราได้กู้ยืมเป็นหลัก แล้วก็เป็นดอกเบี้ยที่กลับมาแล้วก็เราก็ย้อนกลับไปดูแลสมาชิกนะครับ อันนี้ในประเด็นนี้ก็สมาชิกก็ พึงพอใจนะครับในประเด็นนี้แล้วก็คณะกรรมการก็พยายามบริหารจัดการโดยลดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุดเพื่อให้มีกำไรสุทธิ ในส่วนประเด็นกรณียักยอกทรัพย์ของสหกรณ์ต้องเรียนว่าตอนนี้คดีทั้งคดีแพ่ง คดีอาญาเดินไปแล้วนะครับ ตามข้อกฎหมายคดีแพ่งจาก 400 กว่าล้านเราก็ฟ้องณวันที่ 7 คดีแพ่งนั้น 689 ล้าน ในตรงนี้ก็เชื่อมั่นว่า เนื่องจากว่า คณะที่ยักยอกไปเนี่ยเท่ากับเป็นการรับสารภาพในตัวเท่าคดีแพ่งมันก็น่าจะเดินไปในการติดตามทรัพย์ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับสหกรณ์ส่วนคดีอาญานั้นต้องเรียนว่า ทางสถานีตำรวจได้ส่งอัยการก็ส่งฟ้องศาลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นัดในการที่จะ วันที่ 22 เมษายนตามกระบวนการวิจารณ์ของทางกฎหมายนะผมก็ไม่ก็ต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งส่วนใน คดีในส่วนพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการฟอกเงินเราก็ส่งไปแล้ว ส่วนคดีฟ้องตรงเนี่ยซึ่ง เขานัดวันที่ 9 ศาลนัดวันที่ 9 มีนาก็จะคงจะเป็นการรวมคดี เพราะว่าอัยการจะแน่นกว่า เพราะว่าตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานชัดแล้ว เพราะฉะนั้นทั้งคดีแพ่งคดีอาญาเดินหน้าไปไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับสมาชิกก็ผมมั่นใจว่าเงินที่สหกรณ์หายได้คืนอย่างแน่นอน หมายถึงว่าเป็นประโยชน์กับสหกรณ์อย่างแน่นอน แล้วเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นอีกแน่นอนครับผม